ขั้นตอนการเตรียมดินที่เราเราไปขุดมานะคะ เราจะไปขุดดินมาจากรอบบริเวณวัดนะคะ เราจะไปเก็บดินตอน ขึ้นสิบห้าค่ำค่ะ เพื่อไปทำการขอขมา พระแม่ธรณีนะคะ นำเก็บเก็บมาแล้วก็จะมาร่อนนะคะ ดินที่ร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาผสมกับน้ำ แล้วใส่ส่วนผสมของสารส้มกับเกลือ หลังจากนั้นหมักไว้หนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะมาเตรียมผ้า เตรียมผ้า ผ้าที่ ที่เราเตรียมไว้ที่ยังไม่ผ่านการ การต้มการฆ่าเชื้อนะคะ การล้างสารเคมี ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เราจะนำนำผ้า ไปไปซักด้วยน้ำยาล้างจาน นำ ไปต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง ต้มเสร็จแล้วเราก็จะเอามาผึ่งให้หมาดๆจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วจะจะมาทำการมัดย้อม มัดผ้าด้วยลายต่างๆที่เราได้มาจาก ธรรมชาติจากด้านบนที่ ที่เป็นลายของหินของ ธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติข้างบนนะคะ ก็จะมีมัดมาได้เป็นลายแบบนี้ แล้วนำผ้าที่ที่เรามัดเสร็จนำไปแช่ดินที่เรามีส่วนผสมไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ คือส่วนผสมของดินที่เรานั้นเราก็เอาผ้าลงไป ไปแช่ไปแช่เลยค่ะ เราจะแช่ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่เนื้อผ้าที่ว่าผ้าหนาหรือผ้าบาง ถ้าผ้าบางก็น้อยหน่อย น้อย น้อยชั่วโมง ถ้าผ้าหนาก็ หลายชั่วโมงค่ะ ค่ะ ผ้าที่เราแช่ดินเสร็จแล้วนะคะ ได้ตามชั่วโมงที่เราต้องการ เราก็จะนำผ้านี้ไปล้างน้ำให้ดินออก เสร็จปุ๊บเราก็จะมาจะมาจุ่มกับน้ำน้ำด่าง คือน้ำขี้เถ้า แล้วก็น้ำปูนใส แล้วก็เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แกะลาย แกะลายเสร็จปุ๊บเราก็ล้างล้างให้สะอาด ล้างผ้าให้สะอาด แล้วก็นำไปแช่กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วนำไปตากเป็นอันเสร็จ
สุดยอด สวยงาม เย้ ทีนี้เอาจริงๆค่ะเอาจ จริงนะคิวนะคิวจริงนะ